โอ้
โอ้ย
โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้
อยู่ตรงกลางดิ
สุดยอดเลยเชฟแบงค์โอ้
โอ้
เชฟแบงค์นี่มองหมายดีจริงๆเว้ย
ขอให้หมันหมุนหลังแรกนะหลังต่อไปอ่ะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ขายหน้า โอ้ยแต่เยอะมากเลยลุงโอ้นะ
โอ้
สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องนินจาทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาดักกุ้งเหมือนเดิมครับ แต่มองแล้วลองดักเลาะ แถวขอบนี้แล้ว ประมาณสี่ห้าชุด ที่เหลือดักไหนดีแบงค์
โน่นโน่นน่ะ
แบงค์ชี้เลย
นี่พอวันนี้เลย
โคนนี้เลยใช่ไหม
ลองดู
มีกุ้งเหรอ
โอ้ยกุ้งอยู่ทุกที่เลย
เออเออได้วันนี้ดักตามอาจารย์แบงค์นะครับแต่เราดูลึกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ จมหัวเลยหรือเปล่า ไหนลองลองก้าวแบบไม่ต้องไงนั่นหา
ก้าวไปลวกตุ๊บไปเลย
ให้ไปด้วยไหมเนี่ย
เออไม่ลึกไม่ลึก
ไม่เชื่อไม่ลึก
มออยู่มออยู่
นะครับไปดูตอนดักครับผม
โอ้ ได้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 ไหม
หมอหมออยู่
หมอ
อยู่ที่ว่ากุ้งจะเข้ามาหรือเปล่าจะขึ้นมาถึงนี่หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก็รู้พรุ่งนี้แหละ นี่ครับหมายของอาจารย์แบงค์ครับ
มองไม่มีพลาดหรอก
นี่
พรุ่งนี้ยกไม่มีนี่ขายหน้าเลย
เมื่อก่อนลุงนินจาสอนแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์แบงค์สอนลุงนินจาแล้ว
นี่ไงเครื่องมันซัดมานี่เนาะ
นี่ มองแนวคลื่นด้วย
อ้าว
สุดยอดแล้ว
ลุงใครเดี๋ยวนะ ผีป่า ผีบ้า
เราก็มาดักหาหมายกันอีกแล้วครับวันนี้ ทำไมหมายเก่าไม่ดักกับแบงค์
อืมเป็น อยู่แต่ที่เดิมๆเนาะ
นะ มันติดดีแล้วเราก็นะ
แล้วก็ปล่อยให้กุ้งมัน
พักบ้าง
พักบ้าง นี่ครับ
เขาโมทับเราแล้วเราว่าไงเนี่ย
นอนตะเกียบยกโดนครับนอน ว่า เข้ากำมือหนึ่งอะตรงนู้นอะ
พอพ่อกันเลยพ่อลูก ฮะ
นี่ลุงนี่ครับบรรยากาศตอนเย็น อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมนี่ กับการดักกุ้งของลุงนินจาครับนี่
ลุงเป็นคนดักแต่คนหาหมายคือใคร
เชฟแบงค์
เชฟแบงค์ครับ
ประมาณนี้แล้วล่ะ
เชฟแบงค์พาเพลินนะครับตัวนี้
<laughs>
นี่
หมดแล้วเหรอ
เหลือ มุ้งเก่าๆ
โอเค นี่ครับ ดักเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับ
วันนี้มากับลุงสองคนครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดียามเช้าท่านผู้ชมช่องลุงนินจาทุกท่านนะครับวันนี้ลุงนินจาก็มาเก็บมุ้งดักกุ้งนะครับ วันนี้ดักไว้หมายใหม่อีกแล้ว เห็นน้ำมันลดก็เลยลองมาดู ไม่รู้จะมีกุ้งหรือเปล่า เราดักก็แถว เลาะๆชายนี้แล้วก็ที่โพนเนี่ยเยอะหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บแถวเลาะๆชายก่อน
ยังไง หอยเหรอ
หอยเยอะจัด
เฮ้ยกุ้งก็ได้อยู่
เททีเดียวเก็บสักสองสามชุดแล้วก็เท
โอ้ทำไมน้ำมัน เมื่อวานมายังไม่เขียวลงน้ำเนาะ
โอ้ เงียบกริบเลย
เงียบเก็บเลยเว้ย
หอยก็เยอะ
ไปเรื่องตรงฝั่งนู่นต้องตรงนู้น นี่ครับ
เทชุดแรกก่อน
แรก
ชุดแรกก็หอยเป็นร้อยแล้ว
<laughs> ไอ้นี่ยังหอยไปร้อยเป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
อืม
<laughs> เยอะจัด นี่ครับ ไปครับผมรู้หลังต่อไปครับ งูดักไกลได้ล่ะ
น้ำตื้น
เป็นไง เข้าไหม
เข้าอยู่
เดี๋ยวเทให้ดูเลยเนาะ ครับผมลุงเก็บทีเดียวนะครับฝั่งชายเนี่ย อุ้ยอะไร
ปลาบู
ครับบุ๋ยเหรอ ครับเดี๋ยวให้ลุงมาเทให้ดูครับผม ขอเก็บทีเดียวแล้วตรงนี้เนาะ
ตรงนี้เก็บสี่ห้าชุดเลย
โอ้น้ำเนี่ย
ตอนดักนี่น้ำใส โอ้ยตอนเช้ามา มุ้งเริ่มหมด
อุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยลุง โอ้โอ้โห โอ้น้ำโอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ กินกินเงียบๆเลย เยอะมากเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ มันบ่สู้ครับ หลังเมื่อกี้ตั้งเยอะเลยลุงหลังนี้อย่าน้อยหน้านะ โอ
อื้ ม
เยอะเหมือนกันนู่นนะ พอๆกันเลยเนาะ
พอกัน
แต่หอยอันนี้เยอะกว่า
มุ้งเลอะหมดเลย
นี่ครับพี่น้องฝั่งนี้เข่าอยู่ครับผม เด็ดมากๆตรงสีหน้าไหมครับ
อือหือ
แต่เราก็ไปล้างแล้วกุ้งแล้วลุงเนาะ
เออเราล้างหลายรอบอยู่แล้ว
ใช่ผมนี่ครับโอ้เข่าทุกหลังเลยฝั่งนี้ ไปครับลุงหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกหลังนึงครับผม สีน้ำนี้เหมือน โอ้เข้าทุกหลังเลยเว้ย สุดยอดว่ะ อืมจะมองเห็นเลย <laughs> ดำ ไปครับ ไปเทแล้วลุง
เทก่อนเทก่อน
ไปไปไปเทกันครับผม นี่ครับฝั่งนี้เราไปเก็บมา
ชุด ชุดชายขอบ
เข้าดีเนาะ เหยื่อหมดเลยเหรอ
ดียังไงเนี่ยเข้าน้อยตรงนี้ ฝั่งนี้เข้าน้อยเออ
อ๋อฝั่งนี้เหรอ ผมว่าฝั่งโน้น
ฝั่งนี้เข้าดี
เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งใช้ฝั่งฝั่งนี้ ครับผมแข่งกับเวลาด้วยนะลุงแดดจะออกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผิวดำ
เดี๋ยวลุงดำ
อืม
โอ้สุดยอดว่ะ นะครับเปิดหัวมาบ่หมานครับพี่น้อง กลางๆนี่โอ้หมานแห้งลุงนินจานี่ไหม ดูสิ หอยกุ้งเยอะพอๆกัน
ไม่ชอบที่หอยเยอะแหละเลือก
เลือกยากนะ
ใช้ ใช้เวลาเยอะ
ใช่ครับผม นี่พี่น้อง หลายแล้วครับเนี่ยนี่
ตัวมุ้งก็ขาดด้วย
ขาดแทบทุกหลังถ้ามีหอยเชอรี่
อืม
หลังนี้ไหมโอ้ย กุ้งตัวงามเลย ดูสีน้ำเหมือนจะไม่มีกุ้งเนาะ
โอ้
ยกขึ้นมาได้เองโอ้โห นี่ครับ แต่ไปรุ่นตรงโพนดีกว่า ไม้ผมเนี่ย
ขาด
ชี้แนะให้ลุงแล้วน่ะ ไปครับผม ไปรุ่นผมครับ อะไรนะลุง
หมายเชฟแบงค์ไปดูของหมายเชฟแบงค์ไป
ไปครับผมไปเจอกันฝั่งนู้นครับ นี่ครับพี่น้องขามาแล้วครับรุ่นกันหลังแรกครับฝั่งนี้ โอ
โอ้้ย
โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้
อยู่ตรงกลางดิ
สุดยอดเลยเชฟแบงค์โอ้
โอ้
เชฟแบงค์นี่มองหมายดีจริงๆเว้ย
ขอให้หมันหมุนหลังแรกนะหลังต่อไปอ่ะ
<laughs>
มันก็ไม่ขายหน้า โอ้ยแต่เยอะมากเลยลุงโอ้นะ
โอ้
สุดยอด
เอาเอาถังเล็กมาเนี่ยมันเต็มหรือเปล่าวะเชฟแบงค์
โอ้มันจะพอหรือเปล่า
โอ้ยได้ขนาดนี้
โอ้ หลังเดียวกบหมดเลยอะ <laughs> รออะไร
ภูมิใจภูมิใจ
หลังต่อไปยกขึ้นมาไม่มีนะ แต่ว่าหลังแรกมันเยอะหลังสองก็ต้องเยอะเหมือนกันแหละไม่ช้าลุง
หลังที่สอง เงียบว่ะ
โอ้ไม่เงียบหรอก แต่มันไม่เยอะเท่าหลังแรกอ่ะ
เนาะ
อืมทำไมมันเริ่มเงียบวะมาเนี่ย แต่เข่าไหลครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวลงเทบ้างครับ โอ้ยครับพี่น้อง กุ้งสวยๆตัวใหญ่ๆครับพี่น้องพี่น้อง ครับเอาปลาออกก่อน นะครับดูหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ไม่แผ่วเหมือนกันแหละลุง แต่ทำไมปลาบูบ่อนี้มันเยอะจังวะ
เออ
โอ้แต่แต่ผมได้หู้หลังนั้นก็พอแล้ว นี่ครับพี่น้องโอ้ย
เอาปลาบัวออกเลย
ครับแซ่ ครับพี่น้องเอาปลาบูออกก่อนครับ มากมากกวนไหมเวลาใส่กุ้ง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว ลุงดำ
อืม สะเทือนไหมสะเทือนไหม
อุ้ย เยอะเยอะเยอะโอ้ สุดยอดสุดยอด
มันจังไงวะ ชุดนู้นได้เยอะอีกสามชุดได้ไม่เยอะ
เว้นวรรคหรือเปล่า
เออ วิ่งยังไงวะ ดูมันโคนเดียวกัน
ไม่รู้เหมือนกัน ที่จริงหลังสองเข้ามากกว่าหลังแรกเนาะ
อืม
ครับพี่น้อง หลายแห้งครับพอละ
นี่นะรับขึ้นพอดี น่าจะแน่นนะแบงค์เนาะ
หอย
โอ้
นะแปลกเนาะอันที่มันไม่เข้าคือก็ไม่เข้า
อืม เออ
เดาใจไม่ออกแล้วทุกวันเนี่ย
หรือมันคลื่นมันมาเฉพาะตอนเช้าตรงนี้
ผมว่าน่าจะใช่ ครับพี่น้อง ฝั่งโอ้ยฝั่งนี้เข้าเยอะทุกหลังเลยนะลุง เป็นหน้าเป็นตาอยู่แล้วเนี่ยดูล่ะ ไปครับดูหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง ตุ่มกันอีกหลังนึงครับ
อืมอืมอืมอ้ืม
โอ โอ้ยเดาใจพวกอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพวกเข้าเว้ยดูด่ะ เนี่ยใส่ข้างๆกันเนี่ยลุงเนาะ
เออ
หลังนี้เข้าเยอะดูดิ
เพราะแนวรับคลื่นเหมือนกันแต่ชุดนี้เข้าโคตรเยอะ
ลุง เข้าหน้าโพนนู้นไหม <laughs>
ลึกหรือเปล่าไปตรงนี้ว่ายน้ำข้ามไปได้ได้หรือเปล่า
ไม่รู้ ให้ลุงเช็ค
โอ้ลุงอีกแล้วเหรอ
ใช่ โอ้
อืม
สุดยอดสุดยอด โอ้กุ้งตัวงามพี่น้องมาเอาไปก้อยเด้อก้อยกินตอนเช้านี่ครับเต้นเต้นอยู่เนี่ยครับ ใส่ผักนาวพริกโอ้ยแซ่บคัก เบิ่งได้ครับพี่น้อง โอ้หนักไปไหมลุง
โอ้โหสะเทือนสะเทือนสะเทือน
โอ้ ไหนไหน โอ้โห เขย่าหน่อย อือหือ มึงครับพี่น้องกองไอ้หยะกันอยู่ไหม ยอดสุดยอด
รู้สึกดีใจแล้ว
หลังๆมันมันไม่มีหอยนะลุงเนาะ
ฝั่งนี้ไม่มีหอยดีเลย
ดีเลยเนาะ
อืม
โดยโอ้โหกุ้งพี่น้องตัวงามๆนะคุณเห็นไหม นะครับ ดินเดวๆเดวๆมาไปก่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง เสียงดังแน่เด้อครับรถสิบล้อเพิ่นแล่นงานครับ โอ
อื้ ม
สุดยอดว่ะลุงนินจานี่เนาะ
โอ้หมายเจ๊แบงค์เนาะเจ๊แบงค์มองไว้
สุดยอดสุดยอด โคนเดียว
เจ๊ เจ๊แบงค์ก็มองแล้วก็บอกให้พ่อเลี้ยงปลาเพลินดักพ่อเลี้ยงปลาเพลินไม่ดักเนาะ
เสร็จลุงเลย
ลุง ลุงนินจาก็เออ
ลองดูวะ
เห็น ตามเชฟแบงค์ก็มอง
โอ้พี่น้องหลังเมื่อกี้กดท้ายพระท่านครับนี่ นี่ลงมาได้กี่นี่เป็นกำเลยครับ
ไม่ได้กดถ่าย
นะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม เหลือกี่หลังครับลุงนินจา
สองหลัง
สองหลังเลยเหรอ อ่ะลุงว่าหลังไหนเยอะกว่ากันเอา
มันก็เป็นหลังเก่าทั้งคู่
ว่าหลังนี้เยอะ
อุ้ยทำไมมุ้งมันสะเทือนวะ
ไม่เอา จับสายเลย ครับพี่น้อง
หรือขึ้นนะเมื่อกี้
งู อืมฝั่งนี้มุ้งเก่าใช่ไหมเนี่ย
มุ้งเก่า
เข่าอยู่ครับ กุ้งตัวหน่อยพี่น้อง ฟังนี่ นี่แต่กับเข่าเด้พี่น้องเข่าทุกหลังเลยครับที่เก็บมาครับ ถึงสิบอะไรก็ตามครับนี่ สามโลได้แล้วบ้าง นะครับพี่น้องรุ่นหลังสุดท้ายกันครับผม หมานคือเก้าแล้วครับเมื่อนี้ นี่ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายท้ายสุดเป็นไง มองไม่เห็นเลยโอ้ มันจะได้ยังไงมุ้งขาดเป็นรูโบเวอยู่นั่น
อืม มันขาดเยอะหอยเชอรี่เข้าเยอะ
ครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง
หอยเชอรี่เข้านี่ดูที่ขาดเยอะจัง โอ
มีข้างๆอยู่ตรงไหนผมเห็นอยู่
้ นี่
นี่ไง
กี่รูนี่ตรงนี้อีก
นี่อีกโอ
โอ้้กุ้งมันจะเหลือให้ไหมเนี่ย
ย เหนื่อยใจกับหอย ครับพี่น้องเอาสุดท้าย อืม ยอดเต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปคัดหอยออกอีกครับผม เดี๋ยวไปให้เบิ้ง ตอนเอาหอยออกกันนะครับผม
นี่ครับ
เป็นไงผลงาน
ผลงานวันนี้ ก็ดักกุ้งด้วยมุ้งดักกุ้งแปดช่องนะครับโดยหัวอาหารปลาดุก วันนี้ก็เป็นหมายใหม่ที่เชฟแบงก์ก็แนะนำมา เขาชี้มาให้ดักตรงนี้ก็ได้เยอะจริงๆ
เยอะโอ้ยกี่โลได้นี่เกือบสี่โลแล้วบ้างนี่ ถ้ารวมหอยด้วยอ่ะ
ถ้ารวมหอยด้วยแล้วจะเกินห้าโลแล้วหนักนิดเลย
โอ้ยแต่ เยอะจริงๆนะ
กุ้งก็
ตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
โอ้โหตัวสวยๆ
ก็ประสบความสำเร็จกับหมายใหม่อีกแล้วครับวันนี้ ถือว่าโอเคอยู่ ก็ แดดมันร้อนจัดวันนี้ กลับก่อนดีกว่า งั้นก็ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับเดี๋ยวลุงนินจาจะหาไม้ดักกุ้งใหม่ๆให้ดูไปเรื่อยๆนะครับก็นี่แหละเรา มีแค่มุ้งดักกุ้งแปดช่องกับหัวอาหารปลาดุกแล้วก็ค้นหาไม้ไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ เราเจอแต่หมายดีๆเนาะ
ใช่ครับผม
ก็โอเคครับ ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับสวัสดีครับ